อยู่จริงๆนะ
ขอบใจมากนะพี่
อุ้ยอุ้ย
ฉันนี่นะพอเดินมาฉันก็ได้คิดอะไร
มานี่เลยปานัน พี่ว่าเปลี่ยนวัดเถอะ
เห็นไหม แวบๆไหม
อะไร
เปลี่ยนวัด
เพิ่งถึงวัดโบสถ์ยังไม่ถึงวัดสามโคกเลย
<laughs> ไปสามโคกดีกว่า
ฮะ
สามโคกอีกนิดเดียว
เหรอ
อยู่ตรงนี้ไม่ไหวตรงนี้ร้อน
อุ้ย
วัดนี้ดีกว่า วัดโบสถ์เขาหาสามโคกยังไม่ได้หา
ใช่ อยู่นี่แหละพี่จะไปไหนฮะ
ก็ตรงนี้มันร้อนพี่ว่าคนมันเยอะ
โอ๊ย
ไปแต่ไปตรงนู้นเดี๋ยวพาไป
แวบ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 
รู้แล้วอยู่นี่แหละหนันมาวัดนี้หนันชอบวัดนี้ไม่ไปวัดไหนแล้ว
เอ้า
รอตรงนี้
อ้าว
อ้าว
อาหนันแหมแต่งตัวซะสวยเชียวนะไปไหนเลยจ๊ะ
พี่วัสนาแหมก็หนันน่ะโตแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้นะหนันน่ะก็กำลังมีความรักด้วยล่ะ
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่แล้ว
มีแฟนแล้วแล้วใครเหรอจ๊ะบอกพี่ได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่วัสนาอยากจะเห็นแฟนหนันใช่ไหมล่ะ
ต้องรวยมากๆแน่ๆเลย
อุ้ยแน่นอนระดับปาหนันนี่นะจะมีแฟนทั้งทีก็ต้องเป็นคนที่มีกระตังสิจ๊ะ
โอ้ย นี่แล้วใช่คนที่มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวหนันจะพามาให้รู้จักก็แล้วกัน
นั่นไง
ปานัน
กะแล้วเชียว
นี่ไงจ๊ะแควนหนันเอง
พี่บุญนำ
จ้า
เดี๋ยว
ทำไม
นี่มันอะไรกันเนี่ยปานัน
ตกใจอะไร
นี่น้องก็รู้ว่าพี่บุญนำเขาเป็นแฟนของพี่น้องทำแบบนี้กับพี่ได้ยังไง
โอ๊ยตายแล้วไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาไม่เอาไม่พูดนะ
ฮะ ทำไมจะพูดไม่ได้
ถ้าพี่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวหนันน่ะจะถามพี่บุญนำแล้วก็ให้พี่บุญนำน่ะเขาตอบเองกับปากเลยว่าเขาอะรักหนันไม่ได้รักพี่
ตอบเลยตอบเดี๋ยวนี้เลย
พี่บุญนำจ๋าพี่บุญนำเมื่อกี้พี่บุญนำเดินมากับปาหนันเมื่อกี้พี่บุญนำบอกว่าพี่บุญนำมันจะรักปาหนันคนเดียวใช่ไหมจ๊ะฮะอะไรนะไม่ต้องพูดเดี๋ยวหนันพูดเอง พี่บุญนำเขาบอกว่าเขารักปาหนันอุ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยวหนันจะถามให้อีกทีหนึ่งพี่บุญนำจ๋าพี่บุญนำจ๋าเมื่อกี้พี่บุญนำบอกว่าพี่บุญนำรักปาหนันใช่ไหมจ๊ะแล้วพี่บุญนำก็จะแต่งกับปาหนันด้วยใช่ไหมจ๊ะฮะ
บอกว่ายังไง
อะไรนะพี่ไม่ต้องพูดเดี๋ยวหนันพูดเอง
เดี๋ยวโอ้โหเล่นขนาดนี้ไม่แปลกใจเลยไอ้บิ๊กไม่เข้าบ้าน
อ๋อไม่เข้าบ้านก็ไปด้วยกันมานะสิ อย่าให้รู้นะอย่าให้รู้
มันไปกับไอ้มนเสก
เฮ้ย อุ๊ยไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ต้องกลัวหรอกมนเสกเขาไม่ได้ไปไหนหรอก
ทำไม
เขามาบ้านกู
เดี๋ยว ยังไง
ปาหนันจะบอกให้ฟังชัดๆช้าๆนะ
บอกมาเดี๋ยวนี้
พี่บุญนำอ่ะเขาบอกว่าเขารักหนันแล้วก็จะแต่งงานกับปาหนันด้วยยะ
ไม่จริงไอ้บุญนะ
โอ้โหไอ้เลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นดิ ปาหนันเล่นอะไรเนี่ยเป็นเรื่องแล้ว
รักพี่บุญนำ
บอกกับเมื่อนั้น คนดีจะแย่งแฟนพี่หรือน้อง
เขาไม่ได้แย่งตัวสักหน่อย
มาเกี่ยวแขนถ้าเจ้าของเธอ
ใจเย็น
อุ้ย
นั้น
ตายแล้ว
ทดลองเลยเหลี่ยมดูหรือผู้หญิง ตัวลายแม้ดูสิ
โอ้
พูด
ชายก็ชั่ว
โอ้ยเดี๋ยว
แม่ มีไฟซะด้วยนะวันเนี้ย
กบสิว
โอ้ย
ไปไกลๆเลย
ทำไม
มาเขาเคียเนียงนัวโดยที่ไม่กลัวอายเนียม
เดี๋ยว
มากอดรัก
อิจฉาหนันหรือไง
แม้ ทำบัตรซบ
เดี๋ยวเอา
ไม่มี ขนบธรรมเนียม
ฟังก่อนดิ
จะให้ฟังอะไร หลักฐานมันอยู่แบบนี้เนี่ย
มันไม่ใช่โอ้ยปาหนัน
ไม่ใช่ได้ไงดูก่อนดูก่อนสิ
เดี๋ยว อิจฉาหรือไงคะ
ไม่ว่าสนาคนดีเดี๋ยวนี้พี่มีรักใหม่
ทำไม หมายรักใหม่ ขย่งตบด้วย
แม่ปานันขวัญใจ
ทำไม
จ๋
ทำไม
เขาดู
า
วิไรสวยเลียม
มันไส้
เฮ้ย
ใจเย็น
ได้หนันเป็นเมียนะรับรองพี่ไม่ต้องเหนื่อยทำเองเลยจ้า
ทำไมอ่ะ
มีทั้งรถเบนซ์บีเอ็มเบลลี่ ไหวไหมจ้า
ทางนี้ก็ไม่เหนื่อยเพราะมีไอ้ปากิจอยู่
เลือกเอา
ยังไงคนไหน
ฮะเป็นคนไหนก็ได้
คนไหน
ไม่รู้
มานี่เดี๋ยวหนันจัดการเอง
ไม่ยอมนะปาหนัน
ใจเย็น
ทั้งภายนอกภายในแหงเราก็ให้กันครบ
โอ้ย
รักกันเต็มเกมจบกันแบบสงบสงเงียบ
โอ้โหตายแล้ว
เราต่างมีใจรักกัน
นี่ ทำไม
รักแบบควัน รักเรียม
รักกันมากนะใช่ไหม
ใจเย็นเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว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 
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้
โอ้ยจะไม่ฟังเลยเลยใช่ไหมให้อีเตี้ย
ว้าย ไอ้หน้าตอบ
ต้องไปฉีดได้ปะเนี่ย
โอ้ยพอเธอะแน่นแล้ว
พี่หล่อเสมอจ้าพี่บุญนำ หนันชมอยู
หล่อ่จริงไหมเนี่ย
หล่อจริง
ชมด้วยนะ
ใช่
น่ะเขาไปนู่นแล้วน่ะ
แหมดูสิพี่วาสนานะขี้น้อยใจจริงเลยอ่ะหนันนะแค่ลองใจนิดเดียวดูสิงอนไปนู่นเลยน่ะ
โอ้นี่ลองใจเหรอเนี่ย
ใช่แล้วจ้ะ
โอ้โหเก่งมากเลยนะโกรธจริงเลยนะ
เอ้าก็หนันล้อเล่นแค่นี้เอง
เอางี้เดี๋ยวพี่ให้รางวัลดีกว่า
จริงเหรอ
ทำดีขนาดนี้ต้องให้รางวัลแล้ว
จริงๆเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวนับ1 ถึง 3นะ
จ้าได้เลย
1หลับตา2 3
เฮ้ย
โอ๊ย
โอ้ลอยหน้าลอย
พี่บุญนำตบนะ ไอ้ผาง
อุ้ยใครชื่อไอ้ผางอะ
มึงนั่นแหละ
หัวเก่าไง
ว้าย ตายแล้วเขารู้ได้ไงอะ
เฮ้ยหัวร้อนหนันทำไมอะมากันหนันไม่ใช่เหรอหนันอายนะเนี่ย หนันบอกให้หยุด จะหยุดไม่หยุดอ๋อไม่หยุดใช่ไหม
โอ้ยจมูกบวม
นมัสการค่ะหลวงพ่อ
พ่อมึงสิ ดึกป่านนี้พระบ้านปัง มาทำโอมั้ง ขำมากนักเหรอ ขำชอบอกชอบใจ โอ้ย
โอ้ยอีเวน
เอาตายแล้วมือค้าง